สวัสดีครับพี่อาร์มครับ ตอนนี้เราก็อยู่ในเกม Shadow Fight 2 กันเอง เราจะไปลุยกันต่อเลยนะครับ ตอนนี้อาวุธดาบ Hermit Sword ของพี่อาร์มนั้นก็อัพมาเต็มแล้วนะครับ แต่นี่ไม่ใช่ Hermit Sword ของแท้นะครับ Hermit Sword ของแท้อยู่นี่ครับ นี่คือดาบที่เราชนะบอสด่าน 2 มาได้ อันนี้คือดาบก๊อปปี้บอสด่าน 2 ครับ เป็นดาบที่เราซื้อมาได้นั่นเอง เกราะยังเป็น Barbarian Armor ครับเลเวล17 แล้วก็ผ่านการอัปเกรดมาแค่ 1 ครั้ง หมวกเป็น General Kabuto อัปเกรดแค่ 1 ครั้งครับเลเวล17 เหมือนกัน อาวุธลับยังอยู่ที่เลเวล16 นะครับ ยังไม่ได้อัพเป็น 17 ส่วนเวทตอนนี้ก็เป็น 16 ยังไม่ได้อัพเพิ่ม 17 นะครับ แต่ว่าพี่อาร์ว่าประมาณนี้ก็น่าจะพอที่จะสู้กับบอดี้การ์ดได้แล้ว เล่นแบบธรรมดานี่แหละครับ ไม่ต้องสุริยุปราคาหรอก แค่นี้ก็แย่แล้ว เจอกับพี่ Redhead ครับ หัวแดงนั่นเอง พี่หัวแดงหรือว่าพี่หัวร้อน วิชาดาบของเรานั้นพัฒนารุดหน้าไปมากมาย อ้าวโดนเตะเลยครับ รุดหน้าครับ อะไรพี่ ล่างเตะเตะแทงขา ล่างเตะเตะมาเราแทงตัว เขาต่อยหน้า โอ้โห พี่ก็ตึงครับ เตะหน้าไปหนึ่งที เราใช้ท่าธรรมดาชาวบ้านร้านตลาดเราก็พอ อือหือ อย่าปล่อยเวท เฮ้ย หลังๆเนี่ย พวกบอดี้การ์ดเริ่มปล่อยเวทแล้วนะครับ เราจะปล่อยให้เวทเขามาโดนตัวเราไม่ได้ เพราะว่ามันจะเจ็บหนักมาก สกิล Enfeeble ทำงานไปก่อนครับ ดาบแตก damage ฝั่งเขาจะลดลง 75% โดนไป 3 ทีเราแทบไม่ลดเลือดครับ ในขณะที่พอถ้าเกิดสกิลหมดฤทธิ์ปุ๊บเนี่ย เรานี่โดนโจมตีเลือดลดลงอย่างเห็นได้ชัด โดนจับทุ่มครับ ไม่เป็นไร Enfeeble ทำงานอยู่ ติดคีก็ยังไม่เจ็บเท่าไหร่ โอ้โห โดนทีมหนึ่งทีครับ มันน่าจับทุ่มสักทีหนึ่งนะ เพราะว่าทอนฟาเขาเข้ามาประชิดตัวเรานะครับ ถ้าเรากาดได้เนี่ย เราก็จับทุ่มได้ทันทีเลย มาเงินกรุบกรุบ33,777 โอเค ระดับถัดไประดับ Impossible ครับ ซึ่งเราจะนำเงินที่ได้นั้นไปทำการอัปเกรดชุดเกราะเอาขึ้นไปอีก แล้วก็เข้าไปเล่นทัวร์นาเมนต์ต่อครับ ระดับยาก เจอกับ Soothsayer กระบอง2ท่อน วันนี้พี่อาร์จะพยายามฟาร์มและปราบบอดี้การ์ดให้ได้มากที่สุดนะครับ อะไรพี่แทง แทง ระยะดาบเราไกลกว่าครับไม่ต้องกลัวโอ้กลัวหน่อยก็ดี จับทุ่มปิดฉาก ถ้าเขาใกล้เราเราทุ่มครับ ถ้าเขาอยู่ไกลเราพุ่งเข้าไปแทง ดาบของท่านฤาษีตึงเสมอ หวดหน้าไปหนึ่งที ชึก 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 โอ้โห โดนถีบกลับ สกิล Enfeeble ทำงานอยู่ไม่เป็นไร โดนโจมตีก็ไม่ค่อยเจ็บนะทำงานอีกแล้วครับ ทำงานบ่อยๆก็ดีครับ Enfeeble เราก็จะไม่ค่อยเจ็บ ไม่ค่อยปวดเท่าไหร่ อะไรพี่ โยนอาวุธลับ เรามีทั้งอาวุธลับและอาวุธไม่ลับ แทงตัวหนึ่งที แทงหน้าไปอีกหนึ่งที 2-0 กรุบกรุบได้เงินมาพอสมควรครับ พี่อาร์มต้องการอีก 9,000 เลเวลนะครับ ถึงจะสามารถ เลื่อนเป็นเลเวล 18 ได้ เพราะฉะนั้นช่วงนี้ก็เก็บตังค์ไว้ก่อนครับ อัพนู่นอัพนี่ได้ก็อัพไปก่อน ผ่านการฟาร์มทัวร์นาเมนต์มาเสร็จปุ๊บเราไปลองเล่น challenge ดู challenge คือเตะอย่างเดียวครับ การเตะอย่างเดียวก็ยากลำบากอยู่แต่ก็พอเล่นได้ โดยเฉพาะท่าล่างเตะๆกระโดดถีบหน้าหนึ่งที ถีบลงพุงถีบกลับหลัง ถีบทุกอย่างเท่าที่จะถีบได้ กระโดดถีบไม่โดน ล่างเตะๆถีบหลัง ชึบโอเคโดนพอดีครับ แล้วก็ล่างเตะๆไม่ให้ทันตั้งตัว เตะตัดขา เขาก็ตัดขาเราเหมือนกัน กระโดดถีบสั้น เหลือเวลา60 วิทันไหมเนี่ย เราไม่มี skill อะไรที่มากกว่านี้แล้วเหรอ ถีบกลับหลังไปหนึ่งที โอเคเขาเรียก back kick นะครับ ถีบกลับหลังกับจระเข้ฟาดหางมันจะคนละอย่างกัน back kick นั้นจะถีบเป็นแนวตรง ส่วนจระเข้ฟาดหางจะฟาดเป็นแนวโค้ง เชื่อพี่อาร์มพี่อาร์มเรียนมาทั้งเทควันโดและมวยไทยนานไงโดนถีบส่งให้ครับ มวยไทยใช่ไหม เพราะว่าเราใช้แต่ขาทำให้เราไม่สามารถจับทุ่มได้ หัว เกินไปเกินไปพี่ โอ้โหโดนหัวอีก เรายังพอมีโอกาสชนะนะครับ ถ้าเราเล่นดีๆนะ โอ้ถ้าไม่อย่างนี้ก็ไม่ชนะแล้วล่ะครับ ไม่เป็นไรไม่เป็นไร เอาใหม่เอาใหม่ dropkick โดน ถีบกลับสวน dropkick หยุดเวทบอลไฟ โหดมาก จังหวะโคตรดี ล่างเตะเตะจังหวะมาแล้ว ได้อีกหนึ่งที back kick โดนสวนครับ ถีบบน โอ้โหโดนถีบกลับ เฮ้ย ได้ลูกนี้ โอ้โห ไม่โดน โดนทุ่มอีก ล่างเตะเตะโอเค โอ้โหหวุดหวิด โอ้ย อย่างน้อยถ้าไม่ได้ใช้อาวุธก็ขอได้ใช้เวทบ้างก็ดีนะ แต่เขาไม่ให้ใช้สักอย่างเลยครับผม ได้เงินมาก็เอาไปอัปเกรดอาวุธ เดี๋ยวพี่อาร์มเอาเป็นกรอกขั้นต่อไปเลย เก็บตังค์อีกสักเล็กน้อยครับ challenge ตรงนี้ มา ศัตรูจะพยายามเล็งใช้ เวทใส่เรานะครับ อันนี้ต้องระวังให้ดีๆ skill Enfeeble ต้องทำงานบ่อยๆ นั่นแหละ แทง เต็มหน้า โอ้โห โชะโชะ ล่างเตะๆไม่ทันครับ เขาตบต่อยเขาฟันหัวเราไปก่อน แทงขาเวท ยังไม่ได้ยังไม่ได้ได้แล้วโอเค เราต้องทำการจัดการเขาด้วยเวทมนต์เท่านั้นนะครับในภารกิจนี้ เพราะว่าเราไม่สามารถที่จะฆ่าเขาให้ตายได้ เราต้องค่อยๆเก็บเกจต่างๆ แทงยายำมาโดนครับเราอะโดน โจรมีด มันพิ้วเหลือเกินถ้าพิ้วแบบนี้เนี่ยเราไม่สามารถที่จะ เล็งเขาได้นะครับ แทงไปหนึ่งทีแล้วก็ปึ้งหายอย่าพริ้วเยอะเดี๋ยวเราจะใช้เวทไม่โดน อัปเกรดระดับถัดไปนี่เลย แล้วเราก็จะเก็บตังเอาหมวกคาบุโตะนะครับเราจะไปสู้กับบอดี้การ์ดคนสุดท้ายครับ ก่อนจะเจอกับ Butcher ลุย เราจะได้เจอกับโอ้อาวุธเคียวครับเขาคือ Reaper ประมาทไม่ได้ประมาทไม่โอ้โห โอ้โหโคตรเท่ ขอได้ไหมอ่ะอยากได้อ่ะ โอ้กระโดดถีบ dropkick ใส่เราด้วยอย่ามา โจมตีต่อเนื่องเตะหน้าไม่โดนกระโดด dropkick ใส่เราอีกต่างหากตึงจัด อะไรอะร่างเตะๆนี่ของจริงอยู่นี่ร่างเตะๆแทงตัวแทงขาจบ เฮ้ยอาวุธวีก็เท่อ่ะ โอ้โหตื่นตาตื่นใจ นินจาสุดๆโดนไปขาไปก่อนแล้วกันนะ เตะหน้าหนึ่งทีแทงขา แทงเตะหน้ากระโดดเตะโอ้โหเรานี่เหมือนนินจามากกว่านายอีก ไม่โดนครับผมปล่อยอาวุธลับถีบยอดหน้าเข้าไปอีก นินจาโดนถีบยอดหน้าครับโอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเขาไกลมากนะระยะสุดๆไกลสุดๆแต่เราก็ไกลนะเราพุ่งเข้าไปนะ โอ้โห เนี่ยเราพุ่งเข้าไปนายก็พุ่งเราก็พุ่งต่างคนต่างพุ่ง อื้อ เอาไม่โดน กระโดดเตะถีบไปหนึ่งที โอ้โห อะไรวะน่ะ ตื่นตาตื่นใจมากครับอาวุธเท่มากโอเคเอาละครับผม EP หน้าเราก็น่าจะชนะ Butcher ได้แล้วนะครับเดี๋ยวพี่อาร์มขอตัวไปฟาร์มก่อนเหลือให้ฟาร์มอีกพอสมควรแล้วก็อัพอาวุธมาสู้นะครับเลเวลสักแต่ละอย่างเลเวล18อะไรเงี้ยให้เต็มๆสู้ชนะ Butcher เราก็จะได้เล่นเนื้อเรื่องถัดไปครับเนื้อเรื่อง Pirate Throne นั่นเองบัลลังก์โจรสลัดแต่ว่า EP นี้ก็ต้องขอตัวลาไปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ แล้วในโอกาสหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับบ๊ายบายครับทุกคนแล้วเจอกันครับ